ช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงที่ปรึกษาศูนย์ปฏิบัติการเลือกตั้งพรรคเพื่อไทยและผู้สมัครสสระบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยพร้อมด้วยนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อดร.พวงเพชรชุนละเอียดประธานคณะกรรมการประสานงานด้านการเมืองพื้นที่กรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทยรวมถึงผู้บริหารพรรคเพื่อไทยนะครับและผู้สมัครสสระบบบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทยเข้าร่วมนะครับในการเปิดศูนย์ประสานงานพรรคเพื่อไทยที่ซอยบางแวก 97 แขวงบางไผ่เขตบางแคกรุงเทพมหานครโดยบรรยากาศนั้นก็เป็นไปอย่างคึกคักมีพี่น้องประชาชนผู้สนับสนุนพรรคเพื่อไทยเดินทางมาให้กำลังใจกันอย่างอบอุ่นซึ่งผู้หลักผู้ใหญ่ของพรรคเพื่อไทยหลายคนนะครับก็ได้มีการพูดถึงนโยบายและประเด็นทางการเมืองในเวทีปราศัยย่อยประเดิมศูนย์ประสานงานของพรรคที่เขตบางแคเอาไว้อย่างน่าสนใจไปฟังกันเลยครับ
แน่จริง ส่งประวิตร มาดวลกับผม ออกโทรทัศน์มาเลย ประวิตรเก่งอะไรมาสิมาสิไม่ใช่ ไอ้นู่นไงคนจูบไอ้นี่ไงคนจูบคนก็จูบก็ต้องจูบเองแบบผมเคยถูกจูบมาก่อนเขาก็จูบแบบสนิทสนิทสนิทจูบเลยจูบเลยจูบป้อมหน่อยจูบป้อมหน่อย
พฤษภาคมนะคะเรียนกราบวิงวอนทีมงานของพรรคเพื่อไทยก็กราบวิงวอนโปรดให้ความเชื่อมั่นนะกับพรรคเพื่อไทยให้โอกาสพรรคเพื่อไทยได้กลับมาจัดตั้งรัฐบาลโดยการเลือกเพื่อไทยให้แลนสไลด์ค่ะ เราจำเป็นจะต้องแลนสไลด์เราจำเป็นจะต้องเลือกทั้งคนทั้งพรรคเลือกบัตร2ใบนะใบแรกเนี่ยจะเป็นบัตรของผู้สมัครเลือกเขตนะคะเป็นเบอร์9ของคุณตั้นนะคะส่วนบัตรใบที่2เนี่ยบัตรใบแรกต้องระวังนะคะไม่มีชื่อคนและไม่มีชื่อพรรคเขาเรียกว่าบัตรโหลเพราะฉะนั้นต้องฝากพ่อแม่พี่น้องช่วยระมัดระวังดูเปิดมาเขตบางแคนะเปิดมาเลือกเบอร์9ดร.ตั้นส่วนบัตรอีกใบหนึ่งจะเป็นบัตรเลือกพรรคอันนั้นจะมีโลโก้ของพรรคท่านเห็นโลโก้พรรคเพื่อไทยท่านก็กาเลยก็คือหมายเลข 29 นะคะยันอยากจะทำความเข้าใจเรื่องบัตร2ใบให้ท่านได้เข้าใจไว้เข้าคูหาไปเข้าคูหาไปกาบัตร2ใบเที่ยวนี้เป็นโอกาสด้วยมือของท่านเองนะคะที่ท่านจะพลิกฟื้นประเทศนี้